นี่ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อันนี้เล็กนะ
ไปเลยแม่เข้าไปเลย
อันนี้จะเข้าประตูที่สองนะเจ้าประตูถ่ายบาปเจ้า
นี่ตันนะ
อันนี้เหมือนจะตันกว่าเดิม
ระวังหัวลูก
โอ้ โหทางแคบขนาดนั้นเลยวะ
แคบเกินอ่ะ คนอ้วนลำบากเลยนะ
ลองหัวนะลูกอ่ะไปได้ไปเลย แม่ตามไป ค่อยๆ ลองหัว
โอ้โหดูเป็นสายเลยนะ
เออ
หมาบอก มากันตะเกียงเฉย
เป็นใช้เลนวายเหรอมั้ง
เอาไปล่ะ อยู่นี่ ไปเปลี่ยนที่โล่งๆแล้ว
มันต้องใช้ที่แคบๆ
โอ้ยมันสว่างเลยไหม
สาธุก่อนลูกสาธุ เออสาธุเก่งมากลูก ตอนนี้อากาศร้อนร้อนร้อน
โอ้โหน่ารักจังคนไหว้พระเนี่ย
น้องถ่ายรูปเหรอ
โอ้โหเนี่ย โอ้มีมาน่ารักเลยว่ะ
ไฟแรงอ่ะ
มีด่วนว่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เอียงซ้ายมีบุญวาสนาเอียงขวาหัวแตก อ๋อก็เอียงซ้ายเอียงซ้ายอย่างเดียว
ข้างข่าวร้องไงนะ
ไปเร็วเร็ว
ไปเลย
ไม่เห็นทาง เอาไฟซะแบบ
ไม่ใช่ โอ้ยนี่หัวอะไรเออหัวจระเข้ ไม่จระเข้ก็จิ้งจกนะ
มันใช้เวลากี่ร้อยปีอยู่กว่าจะอย่างเงี้ย
โอ้โหสามสี่ปีก็เสร็จแล้ว
เราพูดชับชับชับเขาก็
ของนำดินโผล่ก็เลยสาบให้จระเข้
มันแจกรู้
โอ้ไปขึ้นไกลเลยนะ
อันนี้คือเป็นอย่าง อุ้ยตกใจหมดเลย
พี่โอเหรอโอเค เหนื่อยมากครับ หลังจากเข้าไปมุดในถ้ำมาออกมาเหนื่อยค่ะ แต่หายใจโล่งมาก ค่อยๆลง
อ่ะฝนตก
ไม่ตกน้ำพุ
สวัสดีค่ะ นี่เราลงมาจากถ้ำแล้วค่ะ
แม่ดิว ไชโยบอกที่ว่าไชโย
อือฮึ